สวัสดีครับทุกท่านครับ SAKCHAI Channel ครับผม นะฮะ ห่างหายไปนานครับกลับมาแล้วฮะ นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ ท้องฟ้าจำลองนะครับท้องฟ้าจำลองนะครับเป็นการ เพิ่ง รถคันนี้นะครับเพิ่งเพิ่งที่จะรับรับมานะครับได้รับกลับคืนมานะครับหลังจากที่นำเข้าไปเช็คในระบบนะครับ ช่างก็เช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ ได้นำรถ กระเช้าคันนี้นะครับขนาด สิบสาม เมตรเนี่ยนะฮะ นะฮะ มาทดสอบครับนะครับเพราะว่า สิ่งสำคัญคือ ระบบ ไม่ครบไม่ครบถ้วนนะครับก็เลย นะฮะลูกพี่ผมก็เลยนำพาน้องๆมา เรียนรู้ไว้นะครับ เนี่ย นะครับ คุณวราวุฒิช่างพนมนะฮะนั่นคุณสราวุฒิมูฮัมหมัดตาเฮดนะครับอ่า ส่วนผู้สอนผู้ฝึกสอนนะฮะเป็น คุณลำพันธ์แก้วยงกฎนะครับอ่าผมถ่ายทอดครับ SAKCHAI พันศรีครับนะฮะ นี่ฮะรายละเอียดมันเยอะครับรายละเอียดมันเยอะก็ต้องนำพาน้องๆมาเนี่ยฮะเรียนรู้แบบนี้ฮะเพราะว่า ระบบไม่สมบูรณ์นะฮะแจ้งก่อนก็คือคำว่าไม่สมบูรณ์หมายถึงว่า เอ่อเอางี้ดีกว่าอธิบายง่ายๆ ตอนนี้เราใช้ระบบ manual manual ก็คือนี่นะฮะ หลายส่วนประกอบกัน ด้านบนด้านล่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้ระบบ auto คือ control ได้เลยแต่ตอนนี้มัน ระบบนั้นมันหายไปนะครับ ก็เลยต้อง มาเรียนรู้ นะฮะ อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับ รถกระเช้าคันนี้นะครับมีความสูง สิบสาม สิบสาม เมตร ตามข้อมูลจำเพาะข้อมูลเฉพาะตัวของเขานะครับ สิบสาม เมตรก็ ประมาณ ตึก สี่ชั้น ห้า ห้าชั้นได้มาประมาณนี้นะครับ อ้าวเฮ้ย ให้มาเรียนรู้มาเล่นมือถือมา เออ อ้าวตอนนี้ใครอยากเรียนรู้นะครับมาได้เลยนะฮะอยู่ท้องฟ้าจำลองนะครับ นะฮะท้องฟ้าจำลองนะครับ ตรงเอกมัยนะฮะ เราจะทดสอบส่วนใหญ่เราใช้พื้นที่เราขอใช้พื้นที่ของท้องฟ้าจำลองก็ขอบคุณ ขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะฮะที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถคันเล็กคันใหญ่ของรถกระเช้าเนี่ยจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะในการ ทดสอบในการยืดเหยียดนะครับ นะฮะ ผมถอยออกมาก่อนให้พี่ได้เห็น การยืดกระเช้าก่อน ถ้าเป็นแบบนี้มัน เนี่ยฮะ สังเกตรอบข้างนะครับ มีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับจะต้องมี รถแบบนี้นะฮะรถกระเช้า ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ เอ้พี่ทำไมกระเช้าเป็นแบบนั้น กระเช้ามันเอียงๆนะฮะท่านผู้ชมสังเกตไหม นะครับถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะต้องมันจะต้องตั้งฉากอันนี้มันเอียง มันไม่ปลอดภัยถ้าแบบนี้ วันนี้ขออนุญาตถ่ายทอดสักประมาณสักสิบนาทีนะฮะ นะครับให้เห็นรถกระเช้าคันนี้นะครับแล้วก็ นะครับ ผมพาเดินรอบๆดีกว่าด้านล่าง อ่านี่เป็นระบบระบบ ระบบปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำนะฮะ นี่ฮะดูดดูดดูดน้ำ แล้วก็ส่งน้ำก็ตรงนี้แหละนะครับ อ่า ส่วนด้านหัวเก๋งตัวนี้เป็นห้องโดยสาร ขึ้นมาข้างบนดีกว่าเย็นดี นี่แหละครับ เออ สุดยอด แอร์เย็นดีนะฮะ ก็ ห้องโดยสารก็บรรทุกได้เยอะมาก หลายคน ห้าคนได้นะฮะ เวลาออกไปปฏิบัติหน้าที่รถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะ นะครับมีปั๊มด้วยมีกระเช้าด้วย นะครับ สไตล์ สไตล์ยี่ห้อนะ สไตล์ มันเป็นยังไงพี่ สัมภาษณ์ก่อนแล้วทำไมกระเช้ามันมันเป็นอย่างนี้ มันใช้ได้ไหม
มันยัง เราเพิ่งกลับมาจากซ่อมเราก็มาจะมาทดลองนี่ครับ
อ่า ครับอ๋อไอ้ถ้าเป็นแบบนี้มันปลอดภัยไหมพี่เนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่ปลอดภัยครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะลองฝึกไปก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงเป็น
อ่าอ่าอ่ามันแก้แก้ปัญหาเนาะ
ครับผม
อ่าอ่าขอบคุณพี่ใหญ่นะฮะนี่ลูกพี่เราเชี่ยวชาญนะเรื่องรถกระเช้า เนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่ทดสอบก่อนเราก็ไปใช้งานเนี่ยมันจะ เกิดปัญหานะครับนะฮะนี่เห็นไหม กระเช้าที่ผมบอกเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องไม่ตั้งเอียงแบบนี้มันต้องตั้งฉากนะครับเวลาเรายืดกระเช้าขึ้นไป เนี่ยถ้าคนอยู่บนเนี่ยมันร่วงหล่นได้ เห็นไหมฮะ เอาสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ อ่าเป็นเป็นไงครับการฝึกกระเช้ารถกระเช้าวันนี้
ตอนนี้ กระเช้าปรับไม่ได้ครับ
อ่า
ลงขึ้นขึ้นขับไม่ได้ครับ
อ่า
พอกลัวมันเทกระจาด
อ่า อ่า เราต้องทำยังไงครับผมเบื้องต้น
ต้องต้อง ตอนนี้ก็ทดสอบอยู่ครับ ทดสอบให้พี่ใหญ่ทดสอบอยู่ครับ
อ่าอ่า เออเออ
ว่าควรจะ
อ่าอ่า
ปฏิบัติงานได้ไหม
เออเออครับครับ
ปฏิบัติงานจริงได้ไหม
ครับผมไอ้ที่ที่บอกว่าเมนนวลเมนนวลนี่คืออะไรฮะเราต้อง
ก็คือใช้มือหมุนครับ มือหมุนเหมือนสตาร์ทรถไถครับ
อ๋ออันนั้นมันรถไถไม่ใช่เหรอครับ
นั่นได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่นะ
ไฟไหม้ไหนเนี่ย ชั้นใต้ดิน
เฮ้ย
เตรียม บี เอ เลย
ได้นะสนุกนะได้ดู
ใช่
ออกตัว
ที่ชอบด้วย เพราะว่า ที่ไหนอะ ไปไหมเรา
ใกล้
ฮะเนี่ยใกล้ๆเนี่ย โอ้ สะพานสูงเลย
เฮ้ยมันเกตอยู่แล้วร้อยสิบสี่มันก็ ฝั่งนี้เนี่ย
ไม่ชั้นใต้ดินเนี่ยมันสนุกนะ คือเราลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย หามุมใดมุมหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วให้อากาศหมดแล้วก็วิ่งขึ้นมา
สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณวิทยุหายหมดเลยนะพี่
หายหาย ของบางชัน
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
เอ้าโอ้โห โอ้ยลูกพี่ทำไงอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นขึ้นไปถามแกหน่อยดิ เราไม่รู้นะถ้าแกไม่มา อ่า เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยต้องถ้ารูปแบบปกติต้องเป็นอย่างนี้ฮะกระเช้าจะเป็นอย่างนี้
แต่เวลาอยู่สูงมันไม่ยอมปรับ
เอออยู่สูงไม่ยอมลง
ไม่ถ้าเรายกสูงกว่านี้มันจะเป็นไหมนะพี่มันจะเทไหมหรือว่า
จะลองเดี๋ยวตอนนี้เอาปรับ ยังไม่ลองเลยเดี๋ยว
เอาขึ้นสูงดูเนาะ
ตอนนี้ถ่ายรูปก่อน
เอาได้ได้ได้อ่าโอเคโอเค
อ่ะถ่ายจริงถ่าย
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมฮะขออนุญาตทำงานก่อนนะฮะสักครู่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับผมจะหลังจากนี้นะครับผมก็จะถ่ายทอดอ่าคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดในเรื่องของการทำงานอ่าไปให้พี่ๆน้องๆได้เห็นเป็นระยะระยะนะครับนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมนะฮะนะฮะหวังว่าคลิปนี้นะครับก็ได้มาเจอกันแล้วหวังว่าพี่ๆน้องๆจะกดไลค์กดแชร์ให้นะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับผมสำหรับการไลฟ์สดนะฮะขอบคุณครับ